ผมว่าจะถามเฮียเรื่อง ระบบการศึกษาไทยครับ
ในฐานะที่เราเป็นคนในวงการการศึกษานะ พูดถึง
อืม
เราย้อนกลับไปดู เพราะว่าเทคโนโลยีมันก็แบบก้าวไกลเนาะยุคสมัยมันก็เปลี่ยน
AI เนี่ยมัน จำเป็นกับเด็กสมัยนี้ไหม
พอเขาบอกให้ไปสอนอะไรเงี้ยรู้สึกโอ้โหแม่งเด็กมันจะเชื่อเราไหมวะมึงพูดอย่างงี้มันก็เหมือนมึงด่าเครื่องคิดเลขอะ
สำเร็จไหมเฮีย
success สัสๆเลย สวัสดีครับอยู่กับ Peet Everything ทำทุกอย่างอะวันนี้เราจะมาทำตามใจทุกคนนะครับ ทุกคนก็คือมึงสองคน น้องอยากกินข้าวซอยมาทำข้าวซอยให้น้องกินนะครับ ดูใน YouTube กับ TikTok มา 1 คืน ให้ไป 1 คืนก็ได้มาประมาณนี้ ทุกอย่างสามารถหาซื้อได้ที่มหาชัยกรุ๊ป tie-in มาก tie-in ไหม
นี่ไงจัดไปครับ
นี่ ติดแก๊สก่อนนะ นี่แก๊สกระป๋องนะ เอาไปใช้ที่ไหนก็ต้องระวัง แม่งระเบิดได้แต่ไม่รู้ระเบิดได้ป่าวะ วันนี้อุปกรณ์ก็ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยเที่ยงแล้ว แต่ว่าแข็งแรง อันนี้คือน้ำพริกแกงข้าวซอยนะ หรือใช้น้ำพริกแกงเผ็ดก็ได้ แล้วก็ใส่ผงกะหรี่ไปนิดนึงที่กูดูมานะ เดี๋ยวหรี่ไฟลงนิดนึง โอ้ยแม่งเอ้ย
มันเป็นยังไงเฮียมันไม่ถึงเหรอ
มันไม่ถึงเฮียมันไม่ตั้งตรง เดี๋ยวกูจะเบากระทะเบาไฟก่อน เดี๋ยวมันจะไหม้นะพริกแกงนะเอาใส่กะทิลงไปเป็นเบสนิดนึงเดี๋ยว นี่ ใส่น้ำพริกแกงลงไปนิดนึงนะครับ ผัด มึงว่าไหม้ไหมเอา
ไม่น่าจะเหลือเฮีย
ไม่ไหม้นี่สบายสบายสีสวยๆเห็นไหมนี่ผัดลงไปก่อนนะ นี่ผัดพริกแกงให้มันหอม น่ากินป่ะวะ แต่เราก็ลองทำไปเรื่อยเนาะ จริงๆน่าจะเปลี่ยนชื่อรายการนี่เป็นแบบพีทลองทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อยเลยเฮีย หอมยัง
ไม่ได้กินอะไรเฮีย
นี่ใส่แค่ครึ่งถุงพอ เพราะเราคนกินแค่ 3-4 คน อย่าไปใส่เยอะ เปลือง แล้วก็ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าที่จะทำครั้งแรก คือแต่ละสูตรใน TikTok นะแม่งเยอะชิบหายเลยแบบว่า ให้คนนั้นไม่ใส่นั่น คนนี้ไม่ใส่อันนี้ ใช้น้ำพริกแกงเผ็ดก็ได้ค่ะ จะได้นู่นนี่นั่นไม่เปลืองนะคะ อะไรอย่างเงี้ยแต่พริกแกงข้าวซอยนี้อร่อยอยู่นะ เคยมีคนเขารีวิว แต่กูไม่เคยกินหรอกกูก็พูดไปเรื่อย น้ำกะทิลงไปนะครับ โอ้มันหอมมากเลยนะนี่ ใส่กะทิลงไปสัก กล่องหนึ่ง
แล้วสายเอวได้ไหมครับ สายเอว
ดีมากเฟิร์สดีมาก
เออ
ใส่เอวก็ได้แม่ง แต่ยังไม่ได้ที่ไงเอาเพิ่มไฟหน่อยกูลืมไม่มาเอา ลืมครับลืมหอมยังวะ
เฮียรู้ไหมวันนี้เราไม่ได้มาทำกับข้าวเฉยๆนะเฮีย
ทำอะไรอีกโอ้โหโจทย์มันเยอะจังวะ
เออ ผมมี topic มาถามเฮียเราทำอาหารไปเราจะได้แบบคุยแล้วทำไปแล้วก็ไม่เบื่อ
นี่ถามกูเรื่องเขมรกูโดนจับเลย
ผมว่าจะถามเฮียเรื่อง ระบบการศึกษาไทยครับ
โอ้ในฐานะที่เราเป็นคนในวงการการศึกษานะ
ถูกต้องครับ
แต่มันเดือดไปละ
มันจะไหม้หรือเปล่าเฮีย
ไม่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 กูลดไฟแล้วมันจะไหม้ได้ยังไง
คำถามแรกคำถามง่ายๆเลยเฮียการศึกษาสมัย20 ปีที่แล้วเนี่ยสมัยที่เฮียเรียนอยู่เนี่ยมันเป็นยังไง
โอ้มันโอ้นะเห็นไหมกูบอกแล้ว มันยังไงอะเมื่อ20 ปีก่อนกับตอนนี้อะเนาะพูดถึง
อืม
เราย้อนกลับไปดู เด็ก มันต่างทั้งบุคลากรทั้งตัวนักเรียนเองนะกูใส่ไปเรื่อยเลยนะ
อืม
อืม <laughs> นะก็กูดูมาแบบเนี้ย ทั้งตัวนักเรียนเองใช่ไหมแล้วก็ตัวผู้สอนด้วย เพราะว่าเทคโนโลยีมันก็แบบก้าวไกลเนาะยุคสมัยมันก็เปล
อืมี่
ยนไปแบบตามกาลเวลา
อ่ะแล้วสมัยเฮียเรียนมันเป็นยังไง
สมัยนี้เนี่ยมันก็จดและจำอย่างเดียวอ่ะ ไม่มี iPad ไม่มีอะไรอย่างนี้นะก็นี่โอ้นี่พูดถึงเมื่อปีพศ2550นะครับก็คือมาประมาณมต้นอ่ะ
แค่นั้น อืม
เออ 550
เฮียอยู่มต้นใช่ไหมช่วงนั้น
ม150ปี 150ก็คือ10กว่าปีที่แล้วแต่ถ้าเป็นประถมเนี่ยโหเดี๋ยวนี้เด็กประถมมี
ครับ
iPad มีอะไรทุกคนเนาะ
เดี๋ยวนี้เด็กโตเร็วครับ
เด็กโตเร็วเด็ก
อ่าเดี๋ยวมันโตเร็วเดี๋ยวนี้ใช่ใช่ใช่เออ
เด็กมันโตเร็ว <laughs>
อืม
แล้วต่างกับสมัยนี้คือดีขึ้นหรือว่าแย่ลงยังไงไหมครับ
ดีขึ้น ตรงที่ เด็กได้รู้อย่างแบบกว้างขวางสามารถหาอะไรก็ได้ด้วยแค่ปลายนิ้วแต่บางเรื่องอ่ะสำหรับเด็กอ่ะมันเร็วไปที่จะรู้
อ่า
นึกออกไหมถ้าเขาไปจับเรื่องพวกนี้เขาก็เร็วไปที่จะรู้แล้วโดยที่ขาดคนแนะนำอ่ะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
นึกออกไหม แบบอาจจะไปเห็นอะไรเงี้ยแล้วแบบดูเองแล้วแบบอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบกลายเป็นปัญหาระดับหนึ่งอยู่นะ
อืม
อืม
อร่อยยัง
อ่ะก็กูยังไม่รู้เลยเนี่ยกูว่ารอ <laughs> กูรอให้มันพริกแกงมันละลายอยู่แต่มัน
เฮียเคยทำไหมครับ
ไม่เคยทำในครั้งแรก ตอนมึงส่งเมนูมากูตกใจมากเลยแบบว่าแบบบอกว่า
<laughs> ข้าวซอย
เฮียครับเราจะพูดข้าวซอยเฮียจะทำข้าวซอยหมูกรอบนะครับ
เออ
โอ้โห ก็เลยเปิดเลย
เฮียรู้ไหมจริงๆตอนแรกผมจะให้เฮียทอดหมูกรอบเองด้วย
ทอดหมูกรอบเอง
ใช่
คิดว่ากูเป็นใครเนี่ย
ไม่ตอนแรกจะให้เฮียฆ่าหมูเองด้วย
ข้าว
เออข้าวหมูเอาหั่นมา
อย่าลืมใส่ตึงโปนะ ให้กูฆ่าหมูด้วยเหรอหูแต่สมัยเฮียยังเด็กเว้ยอาม่าเฮียยังฆ่าหมูเองนะเว้ย
เออ โอ้โห
จำได้บ้านเฮียเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างนะแต่ก่อนมัน แล้วคราวนี้แบบว่าแกไปส่งของที่ไหนสักที่หนึ่งอะที่มันไปอยู่ในป่าอะไรเงี้ยตามอำเภอต่างอำเภอ
อ่า
แล้วมันอยู่ในป่าเว้ยแล้วเขาเหมือนให้หมูป่ากลับมากูก็คิดว่าแกจะเอามาเลี้ยง กูเดินไปดูโอ้อย่างน่ารักเลยกูเล่นสักหน่อยก็บอกว่าเออไปเอาใบตองมาไปเอาใบตองมาตัดใบตองมาอีเหี้ยสักพักหนึ่ง แทงคอหมูอีดอีดอีดกูเอา
อ่า
ช็อก
ชิบหาย
ชิปหายไม่อดเลี้ยงหมูป่าเลยกูมีเขี้ยวน้อยๆ
จากสัตว์เลี้ยงสู่อาหารมื้อเย็น
เออ
เออเรียบร้อย
แต่เราออกนอกเรื่องไปแล้วนะพูด ไม่ก็จะบอกว่าการศึกษามันก็เป็นแบบนี้แหละคือเด็กสมัยนี้รู้บางเรื่องเร็วเกินไปแต่ก็ไม่ใช่เรื่องดีเรื่องดีแล้วก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีมันก็เป็นมี ผลได้กับผลเสียเท่ากัน
อ่ะมันไม่ได้ดีมันไม่ได้ดีซะทั้งหมดอ่ะแต่มันก็ไม่ได้แย่
พอๆกัน ใช่ใช่ ใช่
มีทั้ง
เข้า
ใช่กู
ดีทั้ง
ใจง่ายๆ
พูด
เสีย
อ่าใช่
ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
อ่ะถามข้อต่อไปเลยแล้วกัน
อืม อืม
เฮียคิดว่าเกรดกับ GPA เนี่ยเฮียเข้าใจ GPA ใช่ไหม
เข้าใจผลเฉลี่ยรวม
เออ อ่า
อืม
เฮียคิดว่ามันวัดมูลค่าในตัวเด็กได้หรือเปล่า
วัดไม่ได้ มันจะไปวัดได้ยังไงอ่ะคนโหมันอยู่ที่หลายอย่างเว้ยมันอยู่ที่โอกาสคนแม่งบางคนโอกาสไม่เท่ากัน เขาอาจจะแบบใส่รสดีนะครับเพราะว่าผมชอบใส่รสดี
อืม
ใครจะว่าเป็นผงชูรสก็เรื่องของมึงแต่กูชอบกินแบบนี้ตัก
โอกาสของบางคนก็เป็นผงชูรสบางคนก็เป็น
ไม่กูใส่ทั้งสองอย่างเลยรสดีหนึ่งผงชูรสหนึ่ง
<laughs>
เอา
เออ
นี่แค่ช้อน
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายหัวโหลกโคนหลอดนะครับพี่น้องเกรดมันช่วยให้คนรู้สึกขยันมากขึ้นมันก็เหมือนรางวัลน่ะใช่ไหม
เออ อืม
เกรดแม่งเป็นรางวัลมึงตั้งใจเรียนมึงก็ได้เกรดดีแต่ไม่ตั้งใจเรียนก็ไม่ได้เกรดดีแต่ไม่หมายความว่าเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนไม่ใช่คนดีสักหน่อย หรือไม่ใช่เด็กที่ไม่ดีสักหน่อยใช่ไหม มันก็มีหลายๆแบบเหมือน ที่ผ่านมาแล้วก็เห็นกันอยู่มาร์คซักเกอร์เบิร์กยังเรียนไม่จบเลย ถูกปะกูข้อมูลกูถูกไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวผม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
research ให้แปะตรงนี้
มาร์คซักเกอร์เบิร์กหรือใครสักคนบิลเกต
เออ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเรียนไม่จบแล้วจะประสบความสำเร็จเหมือนบิลเกตไม่ใช่มึงฟังวันนี้แล้วมึงหาไปลาออก <laughs> นึกออกไหมมันก็ต้องมีแต่ไม่ใช่เขาไม่เรียนหนังสือเขาเรียนหนังสือนะเว้ยเขาได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่ละคนมันก็อยู่ที่โอกาส
อยู่ที่จังหวะชีวิตของคน
ใช่ใช่ใช่เกรดมันไม่ใช่ทุกอย่างหรอกแต่ก็ไม่ใช่บอกว่ามึงอย่าไปไม่ต้องตั้งใจเรียนนะเพราะเกรดไม่ใช่ทุกอย่างไม่ใช่ถ้าได้เกรดดีก็ดีไงก็เป็นรางวัล คิดแค่นั้นนะไม่ได้คิดอะไรเยอะเดี๋ยวใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ ที่บ้านนี่เป็นน้ำตาลปี๊บแท้
อันนี้น้ำตาลของมหาชัยกรุ๊ปหรือเปล่าครับ
ทุกอย่างมาจากมหาชัยกูหมดอันนี้ก็แต่อันนี้มีคนเอามาให้
ใส่น้ำตาลทรายไม่ได้เหรอครับ
น้ำตาลทรายก็ได้แต่มันให้ความหวานที่เฮียไม่ชอบ
กลิ่น
มันแบบมันไม่ค่อยแบบ
กลิ่นด้วย
มันแหลมแหลมอ่ะ
เออ
เนี่ยใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึง
อ่าน้ำตาลปี๊บ
ปรุงไปเลย
อันนี้ปรุงรสชาตินะครับ
ปรุงตามความชอบอ่ะมันจะหอมนะเว้ยมันหอมน้ำตาลปี๊บอ่ะ
ต่อไปเลยแล้วกันเฮีย เฮียคิดว่าการศึกษาไทยในยุคปัจจุบันมันขาดอะไร <laughs> ยากไปปะ
เราลงทุน ในการศึกษานะเว้ยงบประมาณแม่งเยอะกว่ากลาโหมอีกมั้ง600,000 ล้านไหมต่อปีถ้าจำไม่ผิด
กระทรวงการศึกษาอะไร
ใช่กระทรวงศึกษามีงบประมาณเยอะมากแล้วไม่รวมงบแฝงนะแฝงในองค์กรนั้นองค์กรนี้ที่ดูแลโรงเรียนดูแลอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เดี๋ยวกูชิมหนึ่ง
ชิมชิมชิม เป็นไงครับ
รสชาติเหี้ยอะไรเนี่ย
ยังไม่ได้เหรอเนี่ย
มันยังไม่ได้ ใส่น้ำปลาสักหน่อยชิมอีกรอบหนึ่ง
ชิมอีกรอบหนึ่งอ่ะชิมชิม
แล้ว เหี้ยอย่างเค็ม <laughs> ขาดอยู่ดังเนี่ยขาดความอร่อย วงการการศึกษาปัจจุบันขาดเลยขาดการอัปเดตมุมของเฮียนะ
อัปเดตในที่นี้หมายถึงอะไรเงี้ย
มันไม่ค่อยอัปเดตอะเรียนเรื่องเดิมๆ แบบประวัติศาสตร์เรื่องเดิมๆยังมีการพูดถึงคนไทยที่มาจากเทือกเขาอันไตอะไรอย่างเงี้ยในการเรียนซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงอะนึกออกปะคือมันมีการแบบคนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้มันคือมันไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่แล้วก็เรียนเรื่องแบบสืบค้นได้หรือสืบค้นไม่ได้ว่าจริงหรือเปล่าแม่งก็ยังเรียนอยู่นั่นน่ะ พวกเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในฐานะที่เราสอนเรื่องพวกนี้ด้วยนึกออกไหมเฮ้ยมันอร่อยอยู่นะเฟิร์ส
มีอยู่มีอยู่
อร่อยแล้วไอ้เนี่ย
กูว่าได้แล้วแหละ
ได้โยนทิ้งหรือเปล่าครับ
ไม่ ได้เดี๋ยว
ได้อยู่
แป๊บนึงได้อยู่แป๊บนึงนะเดี๋ยวใส่นี้ก่อน
ได้อยู่แปลว่า
ได้แปลว่าได้สำหรับพีทแปลว่าได้เสมอ
ปกติเฮียชอบทำอาหารไหมครับ
ชอบทำมากกว่าชอบกิน
ทำบ่อยไหม
บ่อยนะก็ถ้าว่างๆก็ทำ นั่นทำนี่ไปเรื่อยๆเปื่อยๆไปวันๆ
เป็นไงครับ
ชิมดิได้ไหมวะ
หวานนิดหน่อยเฮีย
ต้องหวานนิดนึงพี่เต้บอก
ได้ไหม
แต่อร่อยอ่ะ อร่อย
เอออร่อย
ไหนแล้วว่าเมื่อกี้
เมื่อกี้คือขาดอะไร
การศึกษาไทยขาดอะไร
ขาดอะไรก็ขาดนี่แหละขาดที่บอก ขาดเรื่อง ความทันสมัย คือมันถามว่าในกรุงเทพมันทันสมัยนะเว้ยแบบพวกโรงเรียนกำเนิดวิทย์อะไรเงี้ยมันแบบคือเขาได้รับโอกาสไงรู้ไหม แต่แบบตาม
สมัยก่อนมันลำบากแค่ไหนครับ
มันลำบากแค่ไหนกูเกิดไม่ทันแต่ก็ถามว่ามันก็ยากอ่ะบางโรงเรียนแม่งแบบเคยเห็นรุ่นเฮียมีนะไม่รุ่นพวกแกมีไหมที่แบบเรียนแบบกับทีวีอ่ะ
มีครับ
ทางไกลอ่ะแบบโครงการหลวงอ่ะ
เรียนกันไม่แต่ของผมมันเป็นเหมือนเป็นวีดีทัศน์มาสอนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แบบสอนอ่ะใช่แบบ
ไม่ใช่แบบออนไลน์นะเอาไงนั่นเราสิ
เฮ้ย
เจ๋งเลยอะเฮีย
เฮ้ยลอง
อืม
<laughs> ยิบเลยเหรอ
ก็เหลือเส้นอะตอนเนี้ย
นี่แหละเฮียมันต้องแบบนี้แหละ
นี่แหละพวกมึงเนี่ยแหละท้าให้กูทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ชีวิตกูแม่งก็ไม่เคยมาทำอะไรเลยต้องกูก็ต้องมา แบบ
ต้องอย่างนี้แหละเฮียอร่อยนี่แหละ
ตอนนั้นก็เราก็ใส่น้อยจริงๆแหละใส่
น้ำตาลใช่ไหม
น้ำตาลน้อย
น้อยไปหน่อย
มาก่อนนะ
จ้วก
ไม่หก
ระดับนี้
มึงมั่นใจในมือกูนี่
ระดับมหาชัยกรุ๊ปนะครับ
นี
โมโหอะไร
่ ว่าง ต่อไปเราก็มาลวกเส้น
อะไรทิ้ง
โอ้ยพอดีเป๊ะเลยกูจะบอกใช้บะหมี่นะครับอันนี้มีคนเอามาฝากเหมือนกันกับน้ำพริกแกงก็มีคนเอามาฝากใช้บะหมี่
ข้าวซอยต้องใช้เส้นอะไรครับ
เส้นคล้ายๆบะหมี่แต่เป็นบะหมี่แบบเส้นแบนอะบะหมี่เหลืองเส้นแบน
เขาเรียกบะหมี่เป๊าะหรือเปล่า
ไม่เปาะเปาะมันแบนกว่านี้ลวกเส้นบางคนก็ทำกินแบบเส้นทอดใช่ไหมล่ะถ้าเรามีโอกาสเราลองคุยกับเจมีไนน์ดูนะเรื่อง ประวัติของข้าวซอยจริงๆข้าวซอยเป็นอาหารของจีนฮ่อ
จีนห่อคืออะไรเนี่ย
จีนฮ่อคือคนจีนที่นับถือ มุสลิม
อ่า
อยู่ตามภาคเหนือเขาแบบมาจากทางเหนือของไทยทางใต้ของจีนใต้ใต้เฉียงเฉียง ลูกกูพูดไม่ถูกกันนะแถวๆนั้นแหละ
เฉียงซ้ายเลยมาอยู่ตรงที่เหนือหรือเปล่าใช่ที่พวกเชียงใหม่
ไม่ ประมาณนั้นแหละเฉียงเฉียงซ้าย ซ้ายถ้าเรามองจากแผนที่โลกเรามองลวกบะหมี่นะครับข้อสำคัญอันนี้ฝากเป็นทริป ไว้เอ้ยเฮีย
อ๋อ
ลวกบะหมี่ข้อสำคัญคือต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะ
อ่า
โต๊ะเราทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย
แล้วถ้าอยากให้น้ำเดือดเร็วๆต้องทำยังไงครับ
ก็ต้องเอาน้ำร้อนมาใส่แล้วค่อยต้ม
แหม่
<laughs> มึงเนี่ยเนาะ
แต่ตอนแรกก็คิดว่าแบบเออต้องด่ามันต้องด่าน้ำไงมันจะได้เดือดไงเฮีย
อ๋อ ไอ้เหี้ยรักลึกล้ำอ่ะ ตามไม่ทันเลยเนี่ย
<laughs> ไม่ทันไม่ทัน
ลึกล้ำไม่ทันนะ
เออ ผมอยากรู้อ่ะอันนี้อยากรู้ส่วนตัวเลยนะ
อยาก
เฮียคิดว่า AI เนี่ยมัน จำเป็นกับเด็กสมัยนี้ไหม
จำเป็น
ยังไงบ้างเฮีย
จำเป็นจำเป็นกูว่ามันจำเป็น แล้วบางทีแบบเราคือคิดหนักเลยนะตั้งแต่มี AI พอเขาบอกให้ไปสอนอะไรเงี้ยรู้สึกโอ้โหแม่งเด็กมันจะเชื่อเราไหมวะในเมื่อแบบโลกตัวนี้มันมี AI เนาะแบบถามมันก็ตอบแต่บางที
กดแป๊บแป๊บแป๊บได้ข้อมูลมาหมดเลย
ใช่แล้วข้อมูลแม่งดีด้วยอย่างเรายังใช้ Gemini เลยถูกไหมบางวันแบบว่าถาม
ครับ
Gemini ว่าอยากรู้ว่าทำไมถึงเรียกว่าข้าวหลามแม่งตอบมาหมดเลยเพราะว่าหลามเป็นวิธีการทำอาหารในกระบอกไม้ไผ่แล้วเรียกว่าหลาม
จำเป็น
จำเป็น
ทำไมผมถึงรู้สึกว่า AI เนี่ยผมว่าบางทีเนี่ยมันทำให้เด็กเนี่ยงอมืองอตีนเกิน
เพราะจะมีดราม่าอยู่
ไม่ใช่งงมตีนแต่บอกว่าขี้เกียจ
อืม
เด็กขี้เกียจแล้วไม่ยอมค้นหา
เขาไม่ยอม
คือ
ความรู้ด้วย
คิด
แต่แบบมึงพูดอย่างนี้มึงก็เหมือนมึงกำลังด่าเครื่องคิดเลขอะ
ตัวเอง
เออนะ
รู้ไหม
อืม
มึงกำลังด่าเครื่องคิดเลขอะทำไมไม่คิดเองอะ เครื่องคิดเลขทำไมโอ้โหมันเสียเวลา นะมันเปลืองเวลามันแบบมันช่วยได้หลายอย่างแต่ก็มันควรมีข้อจำกัดของมันสำหรับเด็กกับ
อ๋อ
AI ไม่ใช่แบบว่า จะแบบจะใช้ AI ซะทั้งหมดทุกเรื่องก็ไม่ใช่มันก็ทำเองบ้างใช่ไหมล่ะนี่
อย่างเป็นรุ่นเราทำการบ้านอย่างนี้ก็ต้องโอ้ยากใช่ไหม
ยากเลย
ยาก
แต่สมัยนี้ก็คือใช้ ChatGPT Gemini แป๊บเดียวตอบหมดเลย
โอ้อย่างนี้ถ่ายรูปส่งให้ Google แก้โจทย์คณิต
คือผมมันรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปจนเด็ก
มันง่ายเกิน
อะคิดไม่เป็น
ก็
ถูกไหม
แต่อย่างน้อยเขาก็คิดได้ไงว่าจะต้องใช้ AI ในการหาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะก็ใช่เออก็ถูกของเฮีย
บางอย่างมันก็ต้อง ใช้ความเข้าใจนิดนึงถูกไหม
อืม
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอะจะไปให้มันแบบให้มัน
เปลี่ยนไปตามกาลเวลา
ไปอยู่งั้นมันก็ไม่ถูกหรอกมองแบบเข้าใจมันก็จะเข้าใจเองแหละว่าอะไรจำเป็นไม่จำเป็นอะไรสำคัญไม่สำคัญ
อืม
ใช่ไหมล่ะแต่น้ำมันกูไม่เดือดสักทีวะเนี่ยแก๊สปลอมไหมเนี่ย
เฮียต้องด่ามัน
เฮ้ยเดือดดีวะ
อืม เออเออสนุก
อุ้ยเดือดเลยว่ะเฮีย เอาเดือดแล้วเดือดแล้วโอ้โกรธมากเนี่ยโกรธมาก
เออ กดกดกดมาก
กำลังเอาแป้งออกจากเส้น
กระจายเส้นไหม
มันไม่ก็เชิงกระจายหรอกแต่จริงโต๊ะเราทำความสะอาดเลยนะฮะโต๊ะเราคลีนแล้วก็ฉีด
แล้วไม่ต้องล้างแป้งออกจากเส้นก่อนละ
ไม่ต้องล้างเราทำเองไม่ได้ขายทั้งวัน
อืม
ทำกินเองไม่ต้องไปล้างเสียเวลาลวกก็ลวกไปเลยไม่ได้ใช่เธอบอกว่าน้ำนี่มันต้องแบบถ้าทำทั้งวันอ่ะสมมติเราขายเปิดเป็นอาชีพเลยนี่มาดูน้ำเดือดแล้วฟดบึบบับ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 เลยเฮียมีแมลงด้วยตักแมลงออกก่อน
อืม เดี๋ยวแล้ว
น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วก็ใส่เส้นลงไป
ไม่เสียงเป็นไงไหมอ่ะ
น้ำมันโดนขอบที่มันไม่ ร้อนไงมันก็แบบ
รัด
แค่นี้มึงก็ถามเนาะกูงงมากเลยฮะ เดี๋ยวลวก
ก็กลัวเฮียเหงากลัวแบบเออไม่รู้จะพูดอะไรผมว่าเออหา
dead air ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เรื่อยใช่ไง
อย่าลืมติดตามกันนะครับผมอาทิตย์
ชื่อช่องอะไรคิดอย่าง
ยังไม่ได้คิดครับ Peet Everything เฮียทุกอย่างครับ
เออ
พีทจะลองทำทุกอย่างชื่อช่องยินดีต้อนรับสู่ช่องพีทจะลองทำทุกอย่าง
เฮ้ ยแต่แนว
ตะแนว
ดราม่ากิน
โดนไม่
นี่มันก็ลวกไปสักหน่อยเนาะนี่
นี่ผมถามอะไรเฮียหน่อยเดี๋ยว
มึงถามกูเยอะถามอ่ะ
เฮียรู้สึกว่าการศึกษาภาคบังคับเนี่ยทำเป็นส่วนหนึ่งให้เฮียมีวันนี้ไหม
โอ้ถ้าเป็นคนรุ่นผู้รุ่นผมเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งให้เรามีวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะว่าณวันนั้นมันไม่ได้มีทางเลือกอะไรไงมันไม่มีอนุบาลแบบมอนเตสซอรี่ใช่ไหมเขาเรียกมอนเตสซอรี่มาที่แบบเลี้ยง
เนสลี่
มอนเตสซอรี่แบบว่าเลี้ยงเด็กแบบให้เด็กใช้ชีวิตเองช่วยชีวิตเองไงมันไม่มีไงถูกไหม
ครับ
ต้องสู้ถึงจะชนะใช่ไหมเป็นภาษาค่าบังคับคือถ้าไม่เรียนหนังสือคือไม่ต้องเรียนเลยแต่รุ่นเนี่ยน้อยคนจะไม่เรียนหนังสือน้อยอย่างน้อยก็ต้องม.3 ม.5 ต้องมีการศึกษาการศึกษาภาคบังคับทำให้เรามีวันนี้ไหมใช่ครับ ไม่ปฏิเสธ
ตอบแบบเต็มปากเลยว่าใช่
ใช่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 ณวันนั้นมันจำเป็นไงแต่ไม่ใช่นะวันนี้ไม่จำเป็นนะถ้ายังมองในมุมเฮียนะเฮียก็มองมันก็ยังจำเป็นอยู่คนเราก็ต้องเรียนหนังสือต้องมีการศึกษาไม่งั้นมันก็ไม่มีคำพูดอยู่ว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญนะคะนึกไหม
อ่าเป็นพื้นฐานใช่ไหม
ใช่มันต้องมีการแต่บางคนก็ไม่เรียนหนังสือเขาก็มีความคิดที่ดีก็ได้ แต่อาจจะไม่ไปที่สุดของนั้นนะเพราะว่าขาดความรู้ไงความคิดดี แต่อาจจะว่าอาจจะดีได้กว่านี้ถ้ามีการศึกษาก็ดีขึ้น
แล้วเฮียคิดว่า
คิดว่าไงคิดว่าหมาบ้านกูเห่าเสียงดังไหม
อืม <laughs> ยุคเนี้ยใบปริญญายังสำคัญอยู่ไหมครับปตรีเลยอะ
ปริญญาตรีเหรอ ไม่
ยุคนี้เฮียมองว่าไม่เลยเหรอ
คนเก่งๆหลายคนก็ไม่จบปริญญาตรีบางคนก็เรียนสายอาชีพซึ่งแบบหูยเราเคยไปดูเด็กสายอาชีพคนหนึ่งอะแม่ง เก่งมากทำบัญชีเก่งกว่าเพื่อนที่ทำบัญชีอีกอะเพื่อนที่เรียนจบบัญชีมาแบบเก่งมากเราก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นปริญญาตรีก็ได้แต่มันก็แบบด้วยค่านิยมของเมืองไทยอะคนไม่จบปริญญาตรีก็แบบเงินเดือนน้อย ใช่ไหม เราก็เรียนไปเพื่อเงินทั้งสิ้นถูกไหมผมก็บอกว่าไม่เรียนทำอะไรกินโอ้นี่ไงไม่ต้องเรียนเนี่ยข้าวซอยทำ
ครับ ทำข้าวซอยกินเลย
ข้าวซอยกิน
กูยังทำข้าวซอยกินเลยนะไม่เคยเรียนทำในตอนครั้งแรกเนี่ยเพราะทีมงานเรานี่แหละครับหามา
เฮียก็มองว่าเอาจริงๆคนที่ไม่มีใบปริญญาสำเร็จก็เยอะ เออสำเร็จไหมเฮีย
Success สัสๆเลย
<laughs>
แต่กูไม่รู้มันใช้ได้หรือเปล่านะแต่คือมันเป็นเส้นบะหมี่ที่สุกแล้ว
ก็ได้อยู่ นี่
เมื่อกี้ว่าไงนะ
เฮียก็มองว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะคนไม่มีก็สำเร็จได้
ใช
ถูกไหม่
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จ
เมื่อกี้เหมือนผมเห็นเฮียเทเส้นทิ้งลงไปด้วย
ไม่มันหลุดมันก็หลุดได้ห่า
<laughs>
มึงนี่กันเนาะ
อันนี้คือพร้อมเสิร์ฟยังไง
พร้อมเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวไปเอาหมูกรอบมาก่อน นี่มาดูเส้นดิมันอาจจะไม่เหลืองขนาดข้าวซอยนะแต่มันก็เป็นเส้นที่เขาเอามาให้เราจะทำยังไงได้วะ ตักเส้นมา เส้นซึ่งไม่ใช่เส้นจริงนะฮะเส้นเป็นเส้นแบบบะหมี่ที่เราเอามาแดป เอาออกสักหน่อยแล้วกัน
เยอะไปอ่ะ
เฮ้ยชิมชิมไงชิมชิม
<laughs> จิ้มๆเลยเฮียเอาให้น่ากินนะเฮีย
ด่า กูรู้อยู่นะ แล้วก็ใส่เส้นกรอบที่เราซื้อมานะครับอันนี้ก็ใส่หมูกรอบที่เราซื้อมาเหมือนกันนะครับ
หมูกรอบหรือหมูเหนียวเฮีย
หมูไม่รู้ก็ต้องลอง
ต้องลองนะ
นะลองนะซึ่งไม่ใช่หน้าที่กูนะ <laughs> คนอยากก็คือโดนนะครับ
นี่เราก็ราดน้ำ
ผักเคียงนะครับอันนี้เราก็ซื้อมาตานกนางนวลนะถึงจะอร่อย
เขาไม่ได้จ่ายแล้วนะ
ไม่จ่ายช่าง <laughs> พูดไปก่อน นกนางนวลถึงจะอร่อยแต่เข้าได้นะครับ EP แรกเป็นกำลังใจให้กับการพูดไปเรื่อยของที่จะทำทุกอย่าง เข้าได้หมดเลยโอ้ยมาเลยมาเถอะพี่น้อง
ร้อนร้อนร้อนอยู่
ร้อนอยู่ร้อนเงินอยู่ช่วงนี้ช่วยหน่อยนี่แล้วกูเอาช้อนนี้ละปึ๊บ ปั๊บ ข้าวซอยครับ
เย้
ข้าวซอยหมูกรอบจากช่องพีชจะทำทุกอย่างชิมครับทีนี้โดยที่ไม่ใช่กูครับ อ้าวไฟดับ
ไปได้อ้าวเฮียไฟแบตหมดนะครับจริงมันต้องเริ่มจากอะไรวะเฮียต้องกินจากอะไรก่อน
เริ่มจากกินนี่เริ่มจากกิน
มันต้องกินอะไรก่อนนะ
ก็กินกินมึงต้องชิมทั้งทุกอย่างเข้าไปด้วยกัน
เดี๋ยวมันต้องจากเครื่องเคียงเลยใช่ไหม
มันก็มีหมูกรอบมีอะไรไง มีเส้นเห็นไหมดูลำบากลำบนใช่ไหม
นะ เสื้อกูไปแล้ว กรอบ
หมูกรอบหมูกรอบ
หมูกรอบ
หมูกรอบกูซื้อมา
หมูกรอบหอมแดงนะครับแล้วก็เส้น
ผมมึงสระทุกปีไหมเนี่ยว่าไงเนี่ย
2 ปีสะทีนึงเนี่ย
เป็นไงวะเอาจริงใจ
ผมเคยไปกินร้านข้าวแกง
ไอ้เหี้ยกูเอาจริงใจ
นี่แหละเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไง ผมเคยไปกินข้าวซอยมิชลินอยู่เชียงใหม่มา
แล้ว รสชาติเหมือนกันเลย
อันนี้อร่อยกว่า
อุ้ย ไม่ต้องทำแล้วงานแล้วกูเปิดร้านขายข้าวซอยเลย
รสชาติมันครบกว่าไปกินอยู่ตรงนู้นอ่ะรู้สึกว่า
ไม่ครบยังไงกูใส่ทั้งชูรสใส่ทั้งเหี้ยเลย
เอ้านี่แหละคือรู้สึกว่าไปกินตรงนั้นอ่ะมันขาดอ่ะมันต้องปรุงแต่อันเนี้ยบอกเลยนะแม่งไม่ต้องปรุงเลย
เพราะว่า พวกมึงจิ้มตลอดเลย เว้ยเฟิร์สมึงเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อสวัสดีครับจะขนาดไหนกันเชียว
แล้วเฟิร์สคิดว่าระบบการศึกษาไทยเนี่ย ถามเรื่องล่อแหลมเราก็อยู่เป็นคนในวงการการศึกษาแต่ก็ไม่ล่อแหลมหรอกเราก็ตอบตามความที่เราแบบยังไงอะเราเข้าใจเราก็รู้สึกใช่ไหม
ไม่ ใช่ครับไม่ต้องดราม่านะครับ
ไม่อย่าดราม่านะไม่มีอะไรดราม่าหรอกก็พูดไปงั้นแหละก็
ไม่มีดราม่านะครับ
ไอ้พูดในมุมมองที่เรารู้สึกว่าเราเห็น
พูดตาม ในมุมมองของเฮีย
เราเห็น
เราแสดงความคิดเห็น
ที่เจอมา
ใช่ที่เราเจอมาแบบนี้
นี่นะครับ
อืม
ว่าหมูกรอบเนี่ยอร่อย
อืม
ดีไหมกูถามจริงๆเอามึงพวกมึงสองคนนี่เหี้ยทำหน้าเหมือนว่าถ้ามึงว่าอร่อยเดี๋ยวกูเอาถุงตักน้ำให้มึงกลับบ้านเลยนะมึง
โคตรดีเฮีย
อร่อยไหม
ดีไหม
ดีมากโคตรอร่อยจริง ใช่ไหมผมเกิดมาผมกินข้าวซอยอ่ะ
ไม่
ไอ้เหี้ยไป
เหี้ย
จริงเฮีย
มึงอันนี้มึงเพ้อเจ้อสัตว์เลยเอาไงคราวนี้
อร่อยที่สุดที่เคยกินมาละข้าวซอย
โอ้ยกเครดิตให้ใครนี่ยกเครดิตให้
ให้เฮียไง
โอ้
อร่อยจริง
ยรู้จักพูดมึงอ่ะ
<laughs>
รู้จักพูดเดี๋ยวกูเริ่มดูว่ามึงโม้เปล่าวะชิมก่อน
เครื่องเคียงมายังเฮีย
นี่มาแล้วมา
อ้าว
เฮียทำเองกินเองเฮียรู้สึกว่าไง
อร่อย
แต่ผมบอกแล้วมันอร่อยจริง
อร่อยจริงเฮีย
เออ
น้ำพริกแกงข้าวซอยเขาก็ดีหอมกูว่าหวานนิดนึงแต่มันอร่อยอร่อยเลยแหละ
เนี่ย
ใช้ได้ไม่ต้องทำอะไรแล้วเฮียลาออก
ต้องเติมอีกคำ
เราทำขายข้าวซอยเลย
ขายข้าวซอยอย่างเดียวลาออกทุกอย่างหน้ามอ
หน้ามอเลย
เออ
ข้าวซอยหน้ามอจากพี่จะทำทุกอย่างไม่กูที่กูพูดค้างไว้ที่อยากให้เข้าก็คืออยากให้น้ำยาปลูกผมเข้ากูหน่อยได้ไหม นี่กูดูในตัวเองนะกูรู้สึกผมกูบางมาก
อร่อยจริงเฮียซ้ำเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่เส้นแบบ
เส้นดีมากเลยเฮียมันคือเส้นอะไรสรุป
นี่ว่าบะหมี่เหลืองเส้นแบนตาห้ามังกร
อืม
อร่อยอร่อยใช้ได้เลยว่ะเยี่ยมเยี่ยมคิดว่าจะไม่อร่อยที่ไหนได้โอเคผ่านพวกมึงไม่ได้โกหกกู
จริงจริงอร่อยจริงเฮีย
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะง่าย
ไม่มีอันนี้กินได้กินสมใจได้ไหมบะหมี่หมูกรอบมึงจะคิดเมนูเหี้ยๆอะไรมาอย่างงี้นะ ขอร้องถามกูก่อนว่าเฮียพอจะทำได้ไหมครับ
ๆเขาเรียกว่าเป็นการลองความสามารถเฮียไง
มึงกำหนดมาเลยเหรอ
ใช่
กูไปนั่งดูแต่คือใครที่เข้าไปดูมาดูก็แบบว่าเราสูตรอย่างอื่นที่แบบน่าจะง่ายกว่านี้หรือแบบว่าช่วยเติมเต็มการทำข้าวซอยให้มันอร่อยกว่านี้ก็แนะนำคอมเมนต์กันมาได้นะครับด้านใต้หรืออยากให้ทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยพบกับความสนุกสนานกับเราจริงๆเราก็พูดไปเรื่อยอะถามอะไรประหลาดประหลาดก็โอเคครับเด็กพวกนี้ใช้ได้เฮ้ยแต่อร่อยอร่อยจริงๆว่ะเราถ่ายทุกวันพุธ
มาเลย
on air วันไหนก็เป็นเรื่องของไฟตัดต่อนะครับทุกคนไฟก็อาจจะมีดับบ้างติดบ้างก็ให้ทุกคนให้อภัยเราหน่อยนะครับครั้งแรกจริงๆก็ฝากสนับสนุนช่องพี่จะทำทุกอย่างอยากให้พี่ไปทำอะไรก็บอกมาเลยนะครับก็ยินดีจะไปให้ถ้าไม่ไกลจากขอนแก่นแล้วก็วันนี้ขอบคุณคนในห้องส่งทุกคนนะครับน้องเฟิร์ส
เอ๊
ฮ่องเต้
ครับผม
น้องแจนนะครับ
เออ
เด็กๆทุกคนเป็นคนน่ารักไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ ตะแนว